ตัวอย่างนี้เราจะสาธิตวิธีการต่อผิวโดยใช้คำสั่ง transition นะครับ คำสั่งนี้จะต้อง search นิดนึงนะครับ search คำว่า transition นะครับ ก็หรือถ้าไม่มีก็อยู่ใน insert เมนู insert surface transition นะครับ เมนู insert นะครับ surface แล้วก็ transition นะครับ ก็ทำเป็นไอคอนเอาไว้นะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราก็จะต้อง เลือกนะครับ ขอบที่เป็นขอบเปิดเท่านั้นขอบปิดไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วกดเมาส์กลางมันจะมี list เกิดขึ้นนะครับ ให้เรากดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็เลือกพยายามเลือกให้ทิศทางของ ลูกศรนะครับ มันเกิดด้านเดียวกันตลอดนะครับ คือเลือกขอบไหนก็คือให้เลือกขอบนั้นตลอดนะครับ เสร็จแล้ว continuity มันตั้งเป็น จี หนึ่ง ให้อยู่แล้วนะครับ ให้เรากดโอเคได้เลยนะครับ เราก็จะได้ Surface ในลักษณะที่ทุกทุกขอบเนี่ยวนเข้าหากันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ก็นำไปลองใช้ดูครับ